สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับกันนะคะ ชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะ วันนี้กันก็ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานประกวดพระเครื่องก่อนนะคะ ในส่วนของงานเราจะจัดขึ้นในวันที่สามสิบ
สามสิบพฤศจิกายนนะครับ
พฤศจิกา
งานดีมีคุณภาพนะครับ ก็ทางนักวิทยาศาสตร์นะครับ พันเอกก็อาจารย์สิทธิชัยสามารถอธิบายได้อย่างคล่องแคล่วเพราะมีประสบการณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนเครื่องตรวจมวลสารก็อาจารย์วิสูตรนะครับ ก็มีทั้งระบบ เอ ไอ ในการช่วยคำนวณ ช่วยการค้นหา
วิเคราะห์
วิเคราะห์ด้วย แล้วก็ตัวอาจารย์เองก็มีความรู้ด้านด้านด้านมวลสารด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีประสบการณ์ค่อนข้างนานเพราะเนี่ย มั่นใจได้เลยครับว่าวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงที่มีความรู้นะฮะ
ที่ ใช่ค่ะ ก็ถ้ายังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ในส่วนของงาน ถ้าใครอยากรู้ว่าพระของที่ท่านถืออยู่เป็นเช่นไรนะคะ ก็นำมาประกวดประชัน ถ้ามีใครมีพระสวยๆ พระดีนะคะ ก็นำมาประชันโฉมกันได้นะคะ ในงานประกวดพระเครื่องของเรานะคะ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ ตอนเช้าเนี่ยน้องกันก็ไม่ต้องห่วงเรื่องข้าวปลาอาหารเนาะ
มีกินตลอด
เรามีทานทั้งวันอยู่แล้วนะคะ น้องกันเลี้ยงตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ ในส่วนของข้าวนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สำคัญคืออาหารเราคือเป็นอาหารที่ดีนะครับ
แล้วก็กาแฟก็เหมือนเดิมทั้งวัน
ไม่ใช่แบบ
ไม่เป็นอาหารที่นำมาจากไหนนะคะ เราทำกันสดๆตรงนั้นเลยนะคะ
ของดีของดีนะครับของเราดีของคัดเลือกดีเราให้เกียรติลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะน้องกันก็อยู่กับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ วันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านสบู่เลือดนะคะ นานๆเอาออกมาใช้ชมสักทีหนึ่งนะคะ ก็อันนี้เป็น ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะ ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะ ที่ชุดนี้ที่หลวงปู่ปลุกเสก ส่วนใหญ่หลวงปู่จะปลุกเสกพระประมาณสามปีต่อหนึ่งรุ่นที่นำมาแจกนะคะ ก็น้องกันได้มาชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดประมาณสร้างอุโบสถนะคะ ที่หลังใหม่ของทุกวันนี้นะคะ ภาพกายภาพก็เบื้องต้นก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ ก็คือของกันเนี่ยเป็นว่าน ว่านผสมมวลสาร ผงพรายกุมาร มวลสารปูเล็กน้อยนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นว่านซะมากกว่า มันก็จะแห้งๆด้านๆนะคะ ถ้าใครบอกว่า ด้านไอ ถ้าถ้าด้านเลยเนี้ย เก๊อนุบาลก็ไปศึกษาใหม่นะคะ พระของหลวงปู่เนี่ยมีหลายอย่างมากนะคะ มันมันวาวๆก็ไม่ได้หมายความว่าจะแท้นะคะ ดูให้ดีนะคะ เพราะพระหลวงปู่มีไม่ทันเยอะนะคะ อันนี้เราก็คือการเก็บรักษาของของตระกูลเราเนี่ยก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวือหวา พอส่องเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นยุบย่นแยกตามอายุการใช้งานเลยนะคะ ก็หกสิบปี ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ นะคะ เนี่ยก็มีเก็บ เขาเรียกคราบว่านไขว่านขึ้นปกคลุมนะคะ อันนี้นะคะก็คือว่านว่านคือว่าน ไม่ใช่ว่านจะเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้นะคะ ต้องเข้าใจด้วย นะคะ เนี่ยก็มี สารพัดข้างในนะเพราะว่าสมัยก่อนกว่าจะนำออกมาได้แต่ละองค์ หรือว่ากว่าจะนำเอาออกมาได้ถึงกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ไม่ธรรมดานะคะก็สึกหรอไปตามกาลและเวลาเนาะอันนี้กันก็จะนำมาให้ชมนะคะว่าพระของเราที่เราเก็บรักษาเนี่ยในส่วนของหลวงปู่ทิมเนี่ยของเราเป็นเขาเรียกผงฝุ่นนะคะไม่ใช่ผงน้ำมันมันก็เลยด้านนะ ลักษณะของการทำแต่ละครั้งไม่เหมือนกันอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่
เดี๋ยวประเภทเนื้อแน่นแน่นปึกเลยอันนี้ต้องระวังนะครับ
นี่ค่ะก็ก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะคะในส่วนของหลวงปู่ทิมเราต้องศึกษากันเยอะนะคะคือไม่ว่าจะหลวงปู่ทิมหรือว่าจะพระเหรียญที่มีคดีกันอยู่ตอนนี้นะคะหรือไม่เป็นพระสมเด็จพระเนื้อนางพญาพระ ทุกประเภทนะคะก็เราคือเราอยู่ด้วยความรู้ความเข้าใจนะคะบางทีบางบ้านมีของแท้แต่พอไปฟังทางสายเซียนเขว ก็เอาของเราไปทิ้งแล้วก็ไปซื้อสายเซียนมาห้อยคอพระไม่มีพุทธคุณไม่มีประโยชน์นะคะ เรามีของดีอยู่แล้วพ่อแม่เราเก็บมาให้เราต้องนานเราก็ต้องศึกรักษาของของเราไว้ก่อนนะคะว่ายังไงก็ต้องมั่นใจก่อนว่าของของเราแท้นะ
ว่าปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ไม่มีพลังแล้วท่านไม่ค่อยมีแรง
ใช่ค่ะเพราะว่าหลวงปู่ก็อยู่บนเตียงแล้วนะคะก็ต้องเข้าใจก่อน
นะครับ แล้วปีเดียว สร้าง มันไม่สามารถสร้างโรงพยาบาลสร้างอะไรได้ครับ
ใช่ค่ะ สร้างพระไม่ถึงพระไม่ถึงล้านองค์ปีเดียวสร้างได้แค่ สองพัน องค์แต่ละหนึ่งรายการ
มันไม่สามารถสร้างโรงพยาบาลได้
สร้างไม่ได้แล้วหลวงปู่สร้างไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะตั้งแต่ปีสองสี่เก้าสามที่หลวงปู่เข้ามานะคะก็สร้างไว้เยอะเลยทั้งทั้งรอบวัดอีกเยอะแยะมากมายนะคะถึงจะสร้างอะไรได้แต่ละอย่างเมื่อก่อนน่ะหลวงปู่ทิมองค์หนึ่งสิบบาท สิบบาทซื้อเสายังไม่ได้เลย นะคะก็ต้องเข้าใจ ก่อนด้วยว่าเราจะตัดสินยังไงในการที่เราเก็บพระมาแต่ละอย่างเป็นไปไม่ได้ที่มันจะมีน้อย นะคะแต่ละเอาอย่างนี้ดีกว่าคือแต่ละคนแล้วแต่ความเชื่อนะคะน้องกันเข้าใจว่าความเชื่อของแต่ละคนก็ไม่ไม่เหมือนกันความรู้ของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะอันนี้อยู่ที่ความชอบว่าใครชอบหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเหมือนกันค่ะพระของหลวงปู่มีเหมือนกันแต่พุทธคุณอาจจะไม่เท่ากันแค่นั้นเองนะคะถ้ายังไงน้องกันฝากด้วยนะคะก็ในส่วนของขุนแผนของเราก็จะเป็นแบบนี้ หลังเนี่ยอันนี้ฝังพลอยดิบพลอยจันทร์นี่เราเห็นเลยนะคะว่าเป็นพลอยจันทร์พลอยดิบนะคะอันนี้คือของเก่าจริงเพราะว่า ร่องรอยพอฝังเข้าไปแล้วเนี่ยอะไรพลอยจะแข็ง มวลสารจะ ค่อยๆแยกออกจากกันอันนี้คือลักษณะของของเก่ากับของเขาเรียกอะไรความหนาแน่นเนาะนี่นะการเรียกไม่ถูก
อืมใช่
ก็เข้าใจกันตามความรู้สึกนะคะว่ามันแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะกันก็อธิบายไม่ค่อยถูก แล้วก็คือการดูพระดูได้นะคะแต่อธิบายไม่ค่อยเก่งเหมือนคนอื่นเขาเนาะก็เราก็ให้ดูนะคะว่าของเราเป็นแบบนี้เราเก็บและสะสมแบบนี้นะคะเออของเก่าทันยุคจริงๆออกมาจากวัดเลยนะคะก็กันก็ให้ดูนะคะอันนี้เป็น ว่านสบู่เลือด นะคะก็เป็นว่านชนิดหนึ่งเนี่ยแหละนะคะก็เนี่ยก็จะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้มีคราบทองคราบบล็อกอะไรอย่างเงี้ยตามแต่ ของเก่าเนาะ นี่นะคะ ก็ดูแค่คร่าวๆก็พอจะดูเยอะนะเขิน <laughs> เก็บเก่าเกิน
ดูเยอะเดี๋ยวบางคนมาโจมตีอีกนะฮะ
<laughs> เดี๋ยว
ทำให้ทำให้เขาขายไม่ได้
เออใช่ค่ะก็อย่าดูเยอะอย่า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 ส่องเยอะอายเขา <laughs> ของแท้ส่องเยอะไม่ได้เพราะของของไม่แท้ส่องอยู่นั่นแหละอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยไม่ได้ว่าใครนะคะก็คือเราศึกษาไปไปพร้อมๆกันนะคะว่าของแท้ของไม่แท้เป็นยังไงเราไม่ลบหลู่นะคะพระแท้ไม่แท้บางบางองค์มีพุทธคุณนะคะอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยทันไม่ทันก็ถือว่ามีพุทธคุณทุกองค์นะคะไม่ว่าพระองค์ไหนนะคะถ้าออกจากวัดถือว่าเป็นของดีทั้งนั้นเนาะ นี่ นี่พลอยดิบนะคะยังไม่ได้ขัดเงาเลยนะคะก็ให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่าพระขุนแผนไม่ใช่มีว่าเออ ฝังตะกรุดอย่างเดียวมันมีทั้งฝังไม่ฝังมีเนื้อนู้นเนื้อนั้นเนื้อนี้นะคะก็ตามที่หลวงปู่หาได้ในแถวนั้นหรือตามที่ลูกศิษย์นำมาถวาย เพื่อให้หลวงปู่ทำเป็นพระนะคะก็อันนี้ก็ประวัติมีชัดเจนนะคะถ้ายังไงต้องการฝากด้วยนะคะในส่วนของหลวงปู่ทิมนะคะถ้าเอ่อส่วนใหญ่ในในกลุ่มของหลวงปู่ทิมเนี่ยก็จะศึกษา ร่วมกันอยู่แล้วนะคะในส่วนของ พระพระเครื่องในสายของแต่ละสายเนาะในงานอ่ะเราก็มีกรรมการที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสายหลวงปู่ทิมนะคะแล้วก็มีการยังเอาในส่วนของหลวงปู่ทิมที่การ สักการะบูชานะคะนำไปให้ทุกท่านกราบไหว้ในงานเหมือนเดิมนะคะปีนี้เราก็ยังเอาไปเหมือนเดิมรอบนี้ยังเอาไปเหมือนเดิมนะคะไม่ได้ไม่ได้มีอะไร แตกต่าง กันก็ยังเอาหลวงปู่ไปให้พวกพี่ๆได้กราบไหว้ในงานเหมือนเดิมนะคะก็ถ้ายังไงน้องกันฝากเรียนเชิญร่วมงานด้วยนะคะในวันที่สามสิบพฤศจิกา ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะในส่วนของอาหารเครื่องดื่ม
ฟรีนะครับ
ก็ เหมือนเดิม
ของดีนะครับของดีด้วยนะ
ค่ะน้องกันเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของกล้องพันเอ็กเครื่องตรวจมวลสารน้องกันก็ยังเอาไปให้เหมือนเดิม
ครับ
นะคะถ้ายังไงน้องกันฝากงานด้วยนะคะวันที่สามสิบพฤศจิกาที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะเหลือเวลาอีกประมาณกี่อาทิตย์เนี่ย
อ๋อไม่กี่วันครับก็ก็นะฮะรอรอดูนะครับ
ไม่กี่อาทิตย์ละ อย่าเพิ่งเบื่อขี้หน้าเนาะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะลงบ่อยอาจจะลงถี่หน่อยเพราะว่ามันใกล้งานแล้วนะคะแล้วก็พอเสร็จงานนะก็จะให้หายไปตามปกติแล้วแหละนะคะถ้ายังไงอย่าลืมนะคะสิ้นปีนี้เราเจอกันที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ ของที่ระลึกของแจกของสมนาคุณถ้วยรางวัลนะคะ ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แล้วเราเจอกันค่ะในวันที่
ครับ
สามสิบ พฤศจิกายนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ